สวัสดีค่ะ พบกับ Gossip Star ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ มารู้จักกับซีรีส์ยอดฮิตในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Squid Game ค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์มากมายในโลกโซเชียล และถึงขั้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งในเว็บสตรีมมิ่งชื่อดังอย่าง Netflix ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งหลักไมล์ ประกาศความสำเร็จของซีรีส์เกาหลีไปอย่างงดงามอีกเรื่องเลยล่ะค่ะ แม้ว่ารอบนี้เราจะได้เวลาฆ่ากันเลือดสาดก็ตาม Squid Game เกมลุ้นตาย เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น thriller ไล่ฆ่า ซึ่งเป็น original ซีรีส์ของ Netflix เองเลยค่ะ โดยครั้งนี้มาจากประเทศเกาหลีใต้ โดยเป็นเรื่องราวของกีฮุน ชายหนุ่มที่ชีวิตล้มเหลวไม่เป็นท่า มีเมียเมียก็ทิ้ง หอบลูกไปอยู่กับสามีใหม่ ตกงาน หนี้สินท่วมตัว แถมติดพนันม้าอย่างหนัก เมื่อชีวิตรู้สึกว่ามันย่ำแย่มาก เจ้าหนี้ตามล่า อยู่ดีๆ กงยูก็ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วชวนเล่นเกมง่ายๆ เพื่อจ่ายเงินแสนวอน ก่อนจะมอบนามบัตรให้ไปร่วมเล่นเกม ที่เงินรางวัลสูงนับหมื่นล้านวอน แต่การไปร่วมเกมครั้งนี้กลับลึกลับและน่ากลัว ซึ่งในเกมนี้ผู้ร่วมเล่นไม่ได้มีแค่กีฮุนเท่านั้น แต่ยังมีคนที่เขาเคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน ทั้งซังอูเพื่อนสมัยเด็กของเขาที่เขาเข้าใจว่าประสบความสำเร็จไปอยู่เมืองนอกเสียแล้ว หรือหญิงสาวนักตบเงินที่เคยขโมยเงินเขาที่สนามม้ามาก่อน คนรอบตัวเขานับร้อยชีวิต ต่างเป็นหนี้เป็นสิน ชีวิตตกต่ำ หมดหนทางไปแล้วทั้งสิ้น ทุกคนต่างยอมแลกเพื่อจะได้มาเล่นเกมฮฤโหดนี้เพื่อเงินรางวัล ซึ่งแต่ละเกมที่เล่นไปล้วนเป็นเกมที่เด็กๆในเกาหลีเคยเล่นกันมาก่อน แต่การละเล่นตอนเด็กๆ เมื่อมาเล่นเอาตอนโต สถานที่แปลกประหลาดต้องแลกมาด้วยชีวิต หากใครจะแพ้ก็ต้องถูกกำจัดออกไป เหลือเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อจะได้เงินรางวัล สี่หมื่น ล้านวอนไปเป็นของตัวเอง แน่นอนว่าเรื่องราวโหดร้ายแบบนี้ย่อมมีตำรวจสุดหล่อจุนโฮ ที่พยายามตามสืบจนเจอเกาะที่ใช้เป็นสถานที่เล่นเกมนี้ เขาต้องแทรกซึมเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่คุมเกม เพื่อนำหลักฐานการเล่นอันโหดร้ายทารุณนี้ออกไป พร้อมกับตามหาพี่ชายที่เหมือนว่าจะหายตัวไปในเกมนี้เหมือนกัน เนื้อเรื่องช่างสลับซับซ้อน แทรกด้วยปมของตัวละครมากมายที่มาเล่นเกมในเรื่อง ต่างคนต่างมีปัจจัยชีวิตที่สำคัญ เพื่อต้องแลกมาเพื่อเงิน สี่หมื่น ล้านวอน และนั่นทำให้แต่ละคนต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปทีละนิด เพื่อแลกกับชัยชนะในแต่ละด่าน ความสนุกของ Squid Game ข้อแรกเลยคือ สัญญาที่ซีรีส์วางเอาไว้ กลุ่มคนจนที่เหมือนเป็นชนชั้นล่างของสังคม ล้วนเป็นเหยื่อของการกดทับในหลายๆแง่ บางก็จนเพราะจำเป็น บางก็จนเพราะเลว หรือเลวเพราะจนก็ไม่รู้ได้ แต่ทุกคนก็เลือกที่จะกลับมาเล่นเกมนี้ทั้งที่รู้ว่าต้องจบลงด้วยความตาย มากกว่าจะไปอดตายข้างนอก อย่างน้อยก็ยังมีความหวังว่าจะได้เงินรางวัลเป็นการตอบแทน ตัวละครแต่ละตัวก็ยิ่งสะท้อนภาพของสังคมได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่พระเอกที่หัวช้าไม่ทันคน เอะอะก็โวยวาย ซื่อกับเพื่อนวัยเด็กที่เติบโตจนได้ดิบได้ดี แต่ชีวิตก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ มีหนี้สินท่วมตัวไม่ต่างกัน แม้จะฉลาดวางตัวเป็นคนดี แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็ไม่ได้ดีไปกว่าคนอื่น พอมองไปยังตัวละครประกอบที่อยู่ลายทาง หญิงสาวที่ลี้ภัยการเมืองออกนอกเกาหลีเหนือ หนุ่มอาหรับที่เข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายก็ตาม ตัวอย่างของคนที่ไม่ได้รับโอกาส และต้องมานั่งเล่นเกมที่ไม่เป็นธรรม ไม่ว่าเกมนั้นจะอยู่ในเกาะหรือนอกเกาะก็ตามที ทุกคนมีเพียงเงินเป็นความหวังสุดท้าย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Squid Game น่าสนใจคือ เชิงภาพและองค์ประกอบศิลป์ สีชมพูจัดจ้านของเจ้าหน้าที่ที่คุมเกม ก็กลับทำให้ดูน่ากลัวได้ เจ้าหน้าที่คุมเกมทุกคนใส่หน้ากาก จนไม่สามารถรับรู้อารมณ์ความรู้สึกได้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ หรือแม้แต่สนามประลองเกมที่มีการวางสีให้ดูพาสเทล เหมือนสนามเด็กเล่น แต่เลือดสาดกระจาย ก็เป็นอะไรที่สามารถสร้างภาพจำให้กับคนดูได้เป็นอย่างดี ความยาวซีรีส์เพียงแค่ เก้า ตอน แต่เอาคนทั้งโลกอยู่หมัด จนถึงขั้นติดอันดับหนึ่งใน Netflix ก็ต้องยอมรับละค่ะว่าเกาหลีเขาไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับใครนะคะที่ต้องการดูเรื่องเต็มนะคะ ก็สามารถติดตามผลงานนี้ได้ที่ Netflix ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ